กับวิธีการใช้ส่วนลดท้ายบิลในหน้าขายปลีกนะครับ อตอนนี้เราอยู่หน้าขายปลีกนะครับ ผมก็จะยิง สินค้าในหน้าปลีกนะครับ อันนี้ สิบ ขวด ยิงสินค้าเข้าไปนะครับ สองรายการครับ ตอนนี้ยอดเงินเป็นที่ ห้าพันหกร้อยห้าสิบห้า บาทครับ ถ้าใครมีสิทธิ์ที่จะลดท้ายบิลได้นะครับ ก็จะมีปุ่ม เอฟ สิบเอ็ด ขึ้นมาตรงนี้ครับ ผมจะลดท้ายบิลให้ลูกค้าไปที่ ห้า บาทนะครับ ผมคลิกที่ส่วนลด นะครับ เอฟ สิบเอ็ด ผมก็ใส่เลข ห้า ลงไปครับ จากนั้นก็บันทึกครับ ส่วนลดท้ายบิลนี้นะครับ โปรแกรมก็จะเข้ามาอยู่ในช่องส่วนลด ห้า บาทนะครับ อันนี้ก็จะเก็บเงินลูกค้า ห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ในส่วนลดตรงนี้เองนะครับเปอร์เซ็นต์ก็จะคูณกลับมาให้เราว่าส่วนลดท้ายบิลตรงนี้เป็น ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราอยากจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์ล่ะ ในบิลในยอดเงินตรงนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าผมใส่ตรงนี้เข้าไป แล้วกดบันทึกครับ ส่วนลดก็จะลด จากยอดนี้ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จะกลายเป็นยอดนี้ที่จะเก็บลูกค้ารวมเป็นเงินส่วนลดทั้งหมดจะอยู่ช่องด้านบนนี้นะครับ อันนี้เราสามารถใช้ส่วนลดท้ายบิลได้ถ้าได้รับอนุญาตในรายบุคคลนะครับ ของพนักงานที่ใช้งานโปรแกรมเรา ถ้าเราอนุญาตให้ใช้ส่วนลดท้ายบิลได้ นะครับ เขาก็จะสามารถมาใช้ฟังก์ชันเหล่านี้ได้เช่นกันนะครับ อันนี้ลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สองร้อยแปดสิบสาม นะครับ อันนี้ก็ เอฟ สิบ เก็บเงินได้เลยนะครับ รับเงิน หกพัน บาท ครับ อันนี้ก็เรียบร้อยเป็นการขายสินค้าที่ใช้ส่วนลดท้ายบิลครับ